มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวบ้านประแป้งส่องหาเลขเด็ดแม่ตะเคียนทอง เซียนหวยเห็น3ตัวโผล่ค่ะ เมื่อวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดคลองเป็ดใต้ หมู่ที่ 4 ตำบลวังพิกุล อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก มีชาวบ้านมากราบไหว้ต้นตะเคียนนะคะ ที่ทางวัดนำมาตั้งไว้ภายในบริเวณวัด เพื่อให้ประชาชนเคารพกราบไหว้ตามความเชื่อ ว่าหากใครมาจุดธูปเทียนขอโชคขอลาภแล้ว จะได้รับสมดั่งใจหมาย โดยเฉพาะก่อนวันหวยออก1วัน ประชาชนที่ศรัทธาแล้วก็นับถือแม่ตะเคียนทยอยมากราบไหว้ขอโชคขอลาภให้กับตนเองค่ะ ในวันนี้นะคะมีชาวบ้านจำนวนหนึ่งนำสิ่งของเครื่องถวายอาทิ นม น้ำ เครื่องดื่มตลอดทั้งชุดไทยและก็ผ้าแพร3สี มาถวายเจ้าแม่ตะเคียนทองพร้อมทั้งจุดธูปเทียน อธิษฐานขอให้สมดั่งใจหวัง พร้อมกับใช้แป้งโรยตามต้นตะเคียนแล้วก็ใช้มือลูบหาตัวเลขค่ะ ซึ่งแต่ละคนจะเห็นเลขไม่ตรงกันนะคะ แต่ก็มีบางคนไม่เห็นเลขอะไรเลย นอกจากนั้นนะคะ มีบางคนใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายจุดบริเวณที่โรยแป้งเอาไว้ บอกว่าจะทำให้มองเห็นเลขชัดเจนกว่า เนื่องจากสามารถขยายรูปให้ใหญ่ขึ้นได้ เพื่อจะได้เห็นตัวเลขชัดๆค่ะ นางเทียมครุฑโปร่งอายุ 52 ปี ชาวบ้านหมู่ที่ 10 ตำบลวังพิกุล อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก เปิดเผยว่า ต้นตะเคียนนี้เจอที่แม่น้ำ ขุดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2561 มีคนมาขอโชคลาภแล้วก็ถูกรางวัลมาเรื่อยๆนะคะ มากราบไหว้ขอกันอยู่เป็นประจำ บางคนก็ซื้อชุดไทย และผ้าแพรสามสีมาถวายเจ้าแม่ตะเคียน วันนี้ตนเองมาขอพรแม่ตะเคียนได้เลข 177 มาค่ะ ถ้ามีโชคถูกรางวัลก็จะนำชุดไทยมาถวาย และช่วยสร้างโบสถ์ให้กับทางวัดคลองเป็ดใต้อีกด้วยค่ะ ด้านพระอธิการจักริดจักรวโรนะคะ เจ้าอาวาสวัดคลองเป็ดใต้ เปิดเผยว่าพบต้นตะเคียนจมอยู่ในแม่น้ำวังทองนำขึ้นมาวัดความยาวได้ 25.30 เมตร ขนาดรอบลำต้น 3.5 เมตร อายุไม่ต่ำกว่า 100 ปี ต้องใช้รถแบ็คโฮ 2 คันนะคะ ชักลากขึ้นมาไว้ที่วัด เป็นต้นไม้ตะเคียนที่ยังมีความสมบูรณ์มากค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่นะคะ และที่อื่นจึงมาขอเลขเด็ดกันเป็นประจำในช่วงก่อนวันหวยออก ซึ่งเป็นความเชื่อของแต่ละคนนะคะ ทางวัดเองไม่ได้ห้ามเพราะว่าเป็นสิทธิส่วนตัว ส่วนใครจะมีโชคหรือไม่ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนค่ะ ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ